หวัดดีตอนเย็นครับวันเย็นวันศุกร์นะครับ ก็ บ่ายสองฝนตกนะบ่ายสองฝนตก เดี๋ยวเราจะพาไปตรงนี้นะครับ เดินไปนะครับ ไปนู่นไปนู่นไป top view ตรงนู้นนะครับ แต่ไม่รู้จะถ่ายได้เท่าไหร่นะครับ ก็ พยายามนะพยายาม ก็พื้นมันลื่นนะครับ เห็นไหมครับฝนตกพื้นมันลื่น ปกติต้องมีสองมือนะ เวลาปีนป่ายนะครับ เวลาปีนป่ายต้องมีสองมือนะครับ อย่างนี้ก็ มือเดียวนะครับ ถอดรองเท้าออกนะครับ ลองดูนะดูวิวนะครับ นู่นเดี๋ยวเราจะไปนู่นกันครับ จะไปข้างบนกันนะครับ นู่นเลย ก็ระวังนะครับ ก็ไปตามนี้เลย พื้นเหนียวนิดนึงนะครับ ใช้ ความแข็งแรงของร่างกาย ก็เหมือน ปกติทั่วไปนะ ปกติทั่วไป เขามาเที่ยว นะครับ เขามาเที่ยวเราก็ ค่อยๆปีนไปนะครับ พอสมควรนะครับ พอสมควร ดูนะครับ ดูนะ ค่อยๆมานะ ค่อยๆลงนะครับ เห็นไหมเท้า นะครับ เท้าไม่มีอะไร ไม่ลื่นนะฮะ ไม่ลื่นเท่าไหร่ แต่ถ้าใส่รองเท้าเราจะไม่มีพื้นสัมผัสเนาะ เรื่องของความเสียดทาน เมื่อกี้เรามาจากข้างบนนู่นนะ เรามาจากข้างบนนู่น แล้วก็ลงมา ไต่มาตามร่องเขานี่นะ เราพาไปนะครับ ก็ออกกำลังกายนะครับ พกน้ำพกอาหารมาด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวกินข้าวเย็นเสร็จก็กลับนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงนึงเนาะ ก็ ขี่รถมาทาง ขึ้นมาทางศพแพมนะศพแพมก็ขึ้นมานะครับ เราจะเดินไปตามร่องน้ำนะครับ เห็นไหมครับ เดินไปตามร่องน้ำนะครับ เลย เดี๋ยวจะปีนป่ายขึ้นไปข้างบนนะครับ ปีนป่ายขึ้นไปข้างบน ถ้ามีโอกาสตั้งกล้องให้ดูก็ <coughs> ได้นะครับ แต่ว่า ไม่รู้จะขึ้นได้ถึงไหมนะครับ เพราะว่าไม่ได้เอาไม้ ค้ำกล้องมา เราก็เดินไปตามร่องนี้นะร่องนี้ ลองเดิน นะผมลองตั้งกล้องแล้วลองเดินให้ดูนะครับ จึ๊บ ปั๊บขอตั้งกล้องตรงนี้ ฮึบ ไม่รู้จะได้เปล่านะครับ ลองดู ถ้าได้วิวสวยๆก็ จะนำมาให้ท่านดูนะครับ โอเค ไป let's go มาเลยตามร่องนี้แหละ เนี่ย แต่มันลื่นนะครับ พื้นดินนี้ลื่นก็ต้องสังเกตดีๆ นะครับเห็นไหม ไปได้ไปได้ครับไปได้ พื้นทรายเปื้อนนิดนึงนะ เปื้อนนิดนึง ก็ขึ้นไปตามร่องนี้เลยนะครับ เมื่อกี้เรามาจากตรงนู้นนะ เรามาจากตรงนู้นนะครับ ก็พอสมควรนะ แต่ว่าช่วงที่ เวลาปีนเขานะครับ ช่วงที่ลำบากที่สุดคือ ตอนลงเนาะ ตอนลงต้องรู้จังหวะนะ ก่อนลงก็ถอยหลังลงนะ ถอยหลังลง backflip นะที่บอกฝรั่งเมื่อวานนะครับ แต่ตอนนี้เราขึ้นไป เราจะขึ้นไปตามร่องหินนี่แหละร่องน้ำนี่แหละ ร่องน้ำเพราะว่าน้ำมันเซาะทำให้เนื้อดินของมันแน่น การขึ้นก็ จะไม่มีการ ลื่นเท่าไหร่แรงเสียดทานระหว่างเท้ากับ พื้นนะครับ ก็จะมีมากกว่าปกตินะครับ โอเคนะครับ Welcome to Grand Canyon ป่าปายแคนยอนปายแคนยอน Welcome to After the raining. Be careful where sleepy. I come back, go down and climb down, came down over there, came down over there. This is our this to go take off your shoe better. เขาขึ้นมานะครับ ก็ be careful, you can up down very hard. I go to the top view in Pai Canyon and let's go now. Two hand and two shoe, two shoe, two shoe, two fist นะครับ And this to go for the to the top and it very hard. ตรงนี้มัน ค่อนข้างจะปีนลำบากหน่อยนะครับ ผมซูมผมดูให้ดู ซูมให้ดูนะครับเห็นไหมฮะ มันมาตามร่องตรงนี้เนี่ยนะครับ ไปตาม top นะ ก็ถ้าผ่านตรงนี้ก็ถือว่ายากสุดละนะ สำหรับการปีนป่าย แต่ข้อสำคัญนะ ข้อควรจำคือหนึ่ง ถอดรองเท้านะ ถอดรองเท้าพร้อมสองมือ ถ้ามีสองมือมันก็ไม่ลื่นนะ เราจะมา go to top นี่เลย มานี่ ไม่ต้องกลัวครับ ขึ้นมานะครับ โอ้บรรยากาศตรงนี้สวยมากเลยครับ มา come on, a little bit, a little bit, come on, come on, for the hard man, come on. Come on, for the hard man. And it's slowly for the top view. ก็มีเพื่อนวัยรุ่นนะ Take off your shoe better. Take off your shoe better. ก็เราก็ช่วยแนะนำนะ เขาจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่เขานะครับ เดี๋ยวเราไปตรงมุม top ดีกว่า ตรงที่ top ที่สุดนะฮะ โอ้โห so nice เลยฮะ so good เลยครับ สวยมากเลย โอ้ว้าว โอ้ very nice สวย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 โอ้โห ได้เหงื่อแล้วครับ เหงื่อเริ่มไหลแล้วครับ ก็มาฝึกกำลังขานะ เดินขึ้นมา ถ้าฝนตกชุกหน่อยก็จะมีเห็ดให้ท่านได้หานะ เห็ดก็มีเห็ดเบื่อ เห็ดไม่เบื่อ แต่เราไม่รู้หรอกผมไม่ใช่คนในพื้นที่นะครับ แต่ว่าก็ดูได้ว่าเห็ดไหนน่าควรเก็บไป เก็บไปก็ให้ป้าข้างล่างนะครับ ก็ดูให้ว่าเห็ดไหนเห็ดเบื่อ ก็อย่าไปกินไปเรื่อยนะครับ อาจจะมีเห็ดเบื่อนะ ซึ่งก็จะทำให้เกิดอันตรายต่อชีวิตของท่านได้ ขึ้นมา go to top นะ มาเรื่อยๆ ใกล้จะถึง top ละ ตัว top ละ ใกล้จะถึง top view ละ I just go to the high and the top view for see around Pai Canyon. Top view for the higher. I just climb very hard, very hard, very hard. Level 3 นะครับ ก็เคลมมาเรื่อยๆนะ ก็ปีนขึ้นมานะ ใช้พลังงานพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราพาจะเดินเดินดูนะ เดินดูก่อนว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ เดินดูก่อน อยากอันจริงอยากตั้งกล้องอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้สวยมากเลยครับ สวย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  แต่เราไม่ได้ขาตั้งกล้องมานะครับไปไม่เป็นไร ก็เดินไปก่อนนะ Go to top นะฮะ Go to top, go to top นะจะถึงละจุดสูงสุดนะครับ for the higher of top view เราก็จะเดินเล่นนะ นั่ง เดี๋ยวสักพักก็จะนั่งกินข้าว กินข้าวกินน้ำนะ พักผ่อน เปิดเพลงเพราะๆฟังใจเย็นๆ ในป่าในเขานะ ถ้าเป็นฝั่งนู้นก็เป็นเชียงใหม่ครับ นู่นเชียงใหม่อยู่ฝั่งนู้น ข้ามเขาลูกนู้นไป 2 3 4 5 ลูกนะครับ 1,876 โค้งนะ ขึ้นมา โอ้โห มาถึง top แล้วครับ ตรงนี้ตรง top อ๋อมีหนุ่มสาวมาก่อนเราแล้วโน่นเห็นไหมโน่นมาก่อนเราแล้วโน่นเห็นไหมฮะโน่น เขามาก่อนเราแล้วโอ้ย วัยรุ่นทั้งหลายนะครับ เรามาถึงจุดสูงสุดของมันแล้วนะครับลองดูข้างล่างกันโอ้ว้าว ฝั่งนู้นก็เป็นรีสอร์ท เป็นวัดนะตรงนั้นเป็นวัดนะครับตรงนั้นเป็นวัด ตรงนั้นเป็นวัดนะครับแล้วก็โป่งน้ำร้อน ไปฝั่งนู้นนู่นเชียงใหม่นะครับเชียงใหม่อยู่ฝั่งนู้น ถ้าหมุนเข้ามาดูตรงตะวันตกดินนึงพม่า Those Myanmar Those over there Myanmar Over there Myanmar Upside the mountain
Oh,
Myanmar Myanmar
got you.
And this for the higher on this area. Yeah, you เยี่ยมมากเลย
Got you.
You can go there and come back.
Keep walking round, yeah, no, it looks so cool, right?
Yeah, so cool. We go.
Oh my God, look at that.
Yeah. <laughs>
This is crazy.
Never mind for the strong. <laughs> สวยครับ สวยงามมากเลยฮะ This so cool.
Jack, you know those like videos of people pissing on like really cool landscapes? You know when the scenic pisses, yeah. You're gonna do one? I think it's a great idea.
You can take video and the fire on the ground. Stop here and the firing on the ground. Very nice. You see.
Oh yeah.
You see, very nice. That's so cool. That's so cool on the ground.
That is so good, right?
Yeah, for the night.
Yeah.
You go there.
<laughs>
<laughs> Enjoy, enjoy.
Have a good one, man.
Yeah.
Come a bit further out.
นะครับเดินเล่นมาก็เดี๋ยวจะไปสุดแล้วก็ต้องเดินกลับนะครับ จุดนี้เดินกลับลงไปก็ไม่ได้นะข้างล่างลงไปไม่ได้นะครับ ข้างล่างนี้ลงไปไม่ได้นะครับ เห็นไหมฮะเราเดินไปถึงนู่นก็ เดี๋ยวเราจะเดินกลับกัน อาจจะนั่ง ก็ถ้าถ่ายรูปจากวิวนี้ไปวิวนี้นะตรงนี้เห็นไหมตรงชี้นี่วิวนี้สวยมาก แต่ความระมัดระวังนะไปนั่งอยู่ตรงนี้ นั่งอยู่ตรงนี้นะ สามารถเข้าไปนั่งได้นี่ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้แหละนะครับสามารถเข้าไปนั่งได้นะครับ วิวนี้ คือเหมือนจะโดดหรือไม่โดดอะฮะ แต่ เราก็สร้าง ความปลอดภัยให้กับตัวเองด้วยนะเวลาจะมาเที่ยวนะ วิวนี้เป็นวิวเชียงใหม่นะครับฝั่งโน้นเชียงใหม่ครับ ข้ามภูเขา 876 โค้งนะ ก่อนจะมาถึงปาย 195 กิโลเมตรนะ ก็ค่อยๆขับรถมาเรามาชมบรรยากาศที่มันสวยงามกันนะครับ Oh, this beautiful. Oh, many cloud. พระอาทิตย์ตามหมู่เมฆนะครับ เราจะเข้ามาถึงจุดสูงที่สุดนะ จุดสุดยอดของมันอยู่ตรงนี้
Can be what you said about New York, like
Yeah. นี่
a multi
I just stop นี่นี่
diversity.
this ending
You know, like it can be like you have some
there let's go.
Indian people in some time, like in your neighborhood, you have like Chinese and every stuff, like yeah.
โอ้วิวนี้สวยมากโคตรยอดแล้วฮะ ตอนปีนขึ้นมาได้แผลนิดนึงนะฮะ ลื่นนะมีแผลทุกวันนะฮะ แต่ชอบมันก็ทำไปนะฮะทำไปก็โอ้วิวนี้สุดยอดเลย very nice เลยฮะ สุดยอดเลยครับ Oh, this someday. โอ้ว้าวโอเคครับ ก็พามาถึงจุดสุดยอดของมันแล้วนะครับ จุดสูงสุดของบริเวณปายแคนยอนนะครับ ก็มีการปีนป่าย แต่ช่วงที่ลำบากที่สุดคือช่วงลงนะ ลงก็พยายามนะครับ อย่าให้ลื่นตกลงไปนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็เที่ยวด้วยความระมัดระวังนะครับ ขับรถไปไหนมาไหนปลอดภัย สวัสดีครับ